สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดี วันที่ 23 ธันวาคม 63 ครับผม วันนี้เราจะพามาดูสวนมะเขือเทศเชอรี่ นี่ครับผม ในระบบโรงเรือนนะฮะ เราจะพามาดูกัน ดูฝั่งนี้ครับ ในระบบโรงเรือนนะ ดูผล ที่ผลออกดอก สวยครับ มัดเชือก พอต้นมันสูงขึ้นประมาณ 3 เมตร เราก็จะโหลดลงมานะครับ 3 เมตร เราก็จะพันยอดขึ้นมา นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องจะมาพันยอดใส่เชือกนะ ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปนะครับพี่น้อง ดูครับ สวยๆเลย มะเขือเทศเชอรี่ ดกทุกต้นนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ ผมจะพามาดูฝั่งนี้ โหลดตัดแต่งใบ อากาศจะได้ถ่ายเท สวยๆครับ ดกทุกต้นฮะ วิธีการผสมเกสรโดยผึ้งนะ ผึ้งผสมเกสร เดี๋ยวจะเห็นผึ้งบินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ไม่เห็นมันบินมานะ ดกครับดก ดู ดกจริงอะไรจริงครับพี่น้อง ปลูกครั้งเดียวเก็บขายได้ทั้งปีครับ แดงเต็มพื้น เก็บไม่ทันครับ สวยมาก เก็บไม่ทัน ครับสวยๆ มะเขือเทศสวยๆงามๆมะเขือเทศเชอรี่ ดกทุกต้นจ้า ดูเลยครับ สวยงาม อันนี้บันไดเราจะขึ้นโหลดขึ้นไอ้ พันยอดครับ วิธีการพันยอด ใช้บันได สามขั้นแล้วก็ไต่ขึ้นไปพันยอด พันยอดพันยอด มาดูมะเขือเทศอีกหนึ่งอย่าง อันนี้เขาเรียกว่า พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว พันธุ์นี้ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ก็โอเค ผลสุกมันจะออกสีแดงๆหน่อยๆค้ำๆประมาณนี้ อันนี้จำไม่ได้พันธุ์อะไรนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เพิ่งทดลองปลูกปีนี้ ต้นสวย ระบบน้ำหยดสองเส้นปลูกซ้ายขวา ความห่างก็ประมาณ30 เซน ตัดแต่งใบตลอดให้เหลือ เถาเดียว ไม่ให้มีกิ่งก้านออกมา สังเกตนะครับ เราจะได้เก็บผลผลิตได้นาน มีสองฝั่งนะครับ อันนี้มะเขือเทศลูกใหญ่ ดูครับ ลูกใหญ่ แดงเต็มสวนครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ อุทิศฟาร์มขอบคุณครับ